อัปเดตวิดีโอนะคะเนาะชุดนี้ตัวผู้3ตัวนะคะ ที่ว่างนะคะเพื่อนเขาร้อง นี่ค่ะ3ตัวนี้นะคะ ลูกค้าเนาะกำลังซนเลยนะคะนะที่เล่นมากเลยค่ะ ตัวแรก มาลูก เขียวอ่อนม่วงอ่อนนะคะเนาะ แข็งแรงนะคะ เล่นเก่งมากอ้วนเลยนะคะ ตัวที่2นะคะ ลูกค้า เขียวอ่อนดำนะคะขนแน่นเหมือนกันนะคะ นี่ นะคะ หล่อเลยนะคะตัวสุดท้ายนะคะ แดงเทานะคะนี่ตัวใหญ่เลยตัวนี้ ขนแน่นขนยาวเลยนะคะ นี่นะคะนะเชือกแดงเทานะคะ นะ น่ารักแบ๊วๆเลยนะคะซนทุกตัวนะคะ ลูกค้าเนาะแข็งแรงทุกตัวเนาะเล่นเก่งกินอาหารเก่งเลยค่ะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะสนใจก็ทักสอบถามเพิ่มเติมทางไลน์นะคะหรือมาดูน้องตัวจริงได้ที่คลอง10นะคะสายธัญญาจังหวัดปทุมนะคะ ทางนี้ลูก หันไปทางไหนนี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ต้องอย่างนี้ นี่ ทางนี้ทางนี้เร็ว โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ